รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
นครนายก ลุง หกสิบเก้า ปี ขับรถปิกอัพนำวัวควายออกไปเลี้ยงเปิดประตูรถเอี้ยวตัวมองด้านท้าย ขับรถถอยหลัง หัวเบียดต้นไม้เสียชีวิต ลุงวัย หกสิบเก้า ปีพร้อมภรรยาพาวัวควายมาปล่อยกินหญ้าที่อ่าวอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์แล้วเปิดประตูเอี้ยวตัวมองด้านท้าย ขับรถถอยหลังประตู รถและหัวได้ไปเบียดกับต้นไม้เสียชีวิตคาที่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจโทชัชพล ข้างอุดมฤกษ์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกได้รับแจ้งเหตุมีรถยนต์กระบะ ปิกอัพขับถอยหลังไปเบียดกับต้นไม้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจึงได้ไปยังที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์เวรและกู้ภัยสว่างอาริยะนครนายกพบรถยนต์นิสสันสีน้ำเงินสภาพเก่า หมายเลขทะเบียนรถนอนหนูห้าเก้าเก้าห้า นครนายกทางด้านฝั่งคนขับ ประตูเบียดติดกับต้นไม้ ต้นกฐินนรงค์มีนายสมหมายวงป้อมอายุ หกสิบเก้า ปีเป็นคนขับรถ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับสอง หมู่ที่ สิบ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สภาพบริเวณศีรษะไปอัดกับต้นไม้เบียดอยู่กับต้นไม้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแพทย์เวรได้ชันสูตรพร้อมส่งศพไปผ่าพิสูจน์หลักฐานที่โรงพยาบาล
วางลง
มสวองครักษ์พร้อมจะได้มอบศพให้ทางญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
แม่ สองงัวนะ ตาหลัง แกก็มาควาย
จากการให้การของนางสุนนท์วงป้อมอายุ
แต่มาที่ฟาง
หกสิบเอ็ดปีภรรยาผู้เสียชีวิตได้เล่าว่า
เพราะว่าประตู เปิดแล้วก็ ไฟมัน
ทุกๆเช้าตนกับสามีจะนำควายสี่ตัว
อยู่มาก็เลยสงสัยเลยวิ่งมามาดู
วัวอีกสองตัวมาปล่อยกินหญ้าที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์เป็นประจำทุกวัน
โอ้โอ้เขามี
เมื่อปล่อยวัวควายกินหญ้าแล้วสามีก็จะขับรถมาจอดที่บริเวณต้นไม้และชอบ
ก็มารถตามด้วยกันควาย
รถกระบะเปิดประตู
ตรงร่มขาวๆใช่ไหมคะจอด
แล้วเอี้ยวมองด้านหลัง
แล้วควายมาทิ้งเสือนี่ทีนี้มีควายสองตัว
ขับรถถอยหลังเป็นจังหวะที่รถไปเบียดกับต้นไม้
แต่ว่าแม่ ผมไปเอา
ทำให้หัวไปอัดติดกับประตูและต้นไม้เสียชีวิตดังกล่าว
มาลงก่อนนะควายไปแล้วควายมาตรงนี้แล้ว แกเลยมา ไอ้ที่นี้ยายก็ตามงัวมาเนาะมีงัวสองตัวพอดีเห็นควายเดินไปนู่นดุมๆอ้าวแกไปไหนทำไมไม่ดูควายยายก็รีบวิ่งไปแล้วก็ไล่งัวควายกลับมากว่าจะมาถึงเนาะมาเห็น มาถึงตรงโน้นอ่ะไฟตาทำไมถึงเปิดก็ว่าอย่างนี้ ก็เลยมาดู อ้าว ทำไมไม่ปิดไฟตา ก็เลยมาดูเห็นประตูตกก็ไม่ได้ดูคนเนาะว่าคอติดต้นไม้ก็มาจับขาตรงนี้กับแขนแค่นั้นแหละ ก็รีบเดินไปหาคนตกเบ็ด
ครับ